นี่คือเพื่อนของฉัน แต่ก่อนเราไม่ได้สนิทกันแบบนี้ เป็นไงหรอ นี่ฉัน ณ ตอนนั้น แต่ก่อนฉันชอบถูกเพื่อนเรียกว่า ขยะ ลูกภารโรงขยะบ้าง เพราะพ่อไม่ได้รวย เป็นภารโรงทำงานอยู่ที่โรงเรียน ต้องเก็บขยะขาย เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้ฉันไปเรียน
หีแก นี่พ่อฟ้านี่หว่า เป็นภารโรง หือ เหม็นน่ะ
เฮ้ยแก
เด็กกลุ่มนี้แหละ
ทำไมแกทำอย่างนี้อ่ะ
เพื่อนของฉัน เขาไม่เคยจนมาก่อน เขาไม่รู้หรอกว่าความลำบากมันเป็นยังไง
หนู หนูอายใครไหมลูกที่มีพ่อเป็นพ่อ
ไม่เลยค่ะ หนูภูมิใจมากกว่า ที่มีพ่อเป็นพ่อของหนู หนูจะตั้งใจเรียน เพื่ออนาคตข้างหน้า พ่อจะได้ไม่ต้องลำบากอย่างนี้
ดีแล้วล่ะลูก ถ้าหนูคิดได้อย่างนี้ พ่อรักหนูนะ
ค่ะ
พ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไรทำไมไม่บอกหนู
พ่อขอโทษด้วยนะลูก พ่อเราเป็นหนี้มานานแล้ว
หนูขอโทษ ต่อไปหนูจะไม่ทำให้พ่อลำบากใจ หนูจะตั้งใจเรียนไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ
ดีมากลูก ดีมาก
แก เราขอนั่งด้วยคนสิ
นั่งดิ
แก เรื่องวันนั้นเราขอโทษนะ
ไม่เป็นไร ว่าแต่แกมีอะไรหรือเปล่า
เออ แกพอจะมีอะไรให้ฉันช่วยได้ไหมล่ะ
ก็มีนะ แต่แกจะทำได้ไหมล่ะ
ก็ลองดู หีแก สกปรกอ่ะ
เอาน่า เงินทั้งนั้น
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมเหรอ แกก็เคยทำแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เอาน่าแก โรงเรียนเราอะเป็นแบบนี้มานานแล้ว ฉันกับพ่อต้องเก็บอย่างนี้ทุกวัน แกลองมองไปรอบๆดิ
เฮ้ยแก เรามาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ย ทำไงวะโรงเรียนเราถึงจะสะอาดได้
มันมีทางออกเสมอ แต่แค่เราสองคนคงไม่พอว่ะ มันต้องมีทีมงาน
พ่อคิดว่าเราน่าจะมีคนช่วยเก็บขยะมากกว่านี้นะลูกๆ
ใช่ค่ะ เราต้องมีอุปกรณ์ใส่ขยะด้วย
เราต้องมีที่คัดแยกขยะด้วย
ธนาคารขยะ
แต่ว่าเราต้องบันทึกข้อความเสนอท่านผอ.ในที่ประชุมนะ
ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง
บันทึกข้อความฉบับนี้แหละ ที่จะช่วยให้โรงเรียนเราสะอาดขึ้น
เอาลูกเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างแก
เป็นยังไง พวกเรา
พออนุมัติแล้ว
เย้ ปะ เราไปลงมือกันเลย
จากนี้โรงเรียนของเราก็จะสะอาดขึ้น สังคมน่าอยู่มากขึ้นแน่นอน
พวกเราได้ก่อตั้งธนาคารขยะของโรงเรียนขึ้น และให้ความรู้กับแกนนำ เพื่อให้ตระหนักถึงการรักษาความสะอาด เพื่อให้โรงเรียนเป็นสังคมที่น่าอยู่และสวยงาม
เฮ้ยแก เหม่ออะไรเนี่ย เราว่าเราควรมีการจัดอบรมให้ความรู้ในชุมชนและโรงเรียนนะ ให้เขาเห็นคุณค่าของขยะ แกว่าโอปะ
ก็โอนะ ก็ดีเหมือนกันนะ
ดีดีดีพ่อว่าดี
หลังจากนั้น คนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งก็สามารถทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าไร้ค่า ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างมากมาย
อ้าวทุกคนมาไงนี่
กลับมาแล้วเหรอลูก
มีอะไรคะพ่อ
คือพ่อมีความจริงจะบอกนะลูก
อย่าบอกนะว่า
เอาล่ะลูก พ่อพอจะมีวิธีทำให้เพื่อนของลูกเห็นคุณค่าขยะแล้วล่ะ
ยังไงคะพ่อ
เอานะพ่อมีวิธีแล้วกัน
โชค ลูกข้าตอนอยู่โรงเรียนเป็นแบบนี้เหรอวะ
ใช่สิวะ ลูกเองอ่ะ
ไม่ได้ซะละข้าต้องจัดการมัน
เฮ้ยใจเย็นดิว่าเพื่อน ข้ามีวิธีช่วยเองละ ฟังข้าหน่อย
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ต้องขอบคุณพ่อและทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้หนูเห็นค่าของเงินมากขึ้น ต่อไปหนูจะเป็นเด็กดีช่วยเหลือโรงเรียนที่เป็นสังคมของหนูตลอดไปค่ะ